สวัสดีครับท่านผู้ชมช่องวิถีคนรากหญ้า ช่วงนี้เราจะเห็นความเปลี่ยนแปลงของ ผู้คนในสังคมเกี่ยวกับค่านิยมเกี่ยวกับกระแสสังคม สมัยรุ่นผมเนี่ยเป็นเด็กๆมาเนี่ย พ่อแม่หรือคนในวัยผมเนี่ย เป็นเด็กๆมีความคิดว่า จะต้องเข้าไปในเมือง ในเมืองมันมีความเจริญในเมืองมันมีงานมีเงินให้เราได้ไปขุดทองได้ เรามองในเมืองเนี่ย มันเป็นแหล่งทำมาหากินเป็นแหล่งที่จะทำให้เราสะดวกสบายเป็นแหล่งที่จะทำให้ชีวิตเราดีขึ้น ละครทีวีภาพยนตร์ในสมัยก่อนเนี่ยก็มักจะมีพระเอกนางเอกไปขุดทองกันในเมืองไปหางานทำกันในเมืองละทิ้งบ้านนอก ละทิ้งชนบทเข้าสู่ในเมือง ในตอนจบแล้วละครส่วนมากก็คือจะมีความสำเร็จของการเข้าไปในเมือง มีชีวิตที่ดีขึ้นร่ำรวยขึ้นนั่นคือคนในยุคผม มองเรื่องเมืองเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพเมืองใหญ่ๆเชียงรายเชียงใหม่โคราชอุบลเนี่ย มันเป็นแหล่งความเจริญมันเป็นแหล่งที่ ต้องไปขุด ต้องไปขุดเงินขุดทองในเมืองไปหาความสำเร็จไปหาความสะดวกสบายในเมืองนั่นเรามองความเจริญมันจะทำให้เรามีชีวิตที่ดีขึ้น กลับกัน ตอนนี้กระแสมันตีกลับ คนในเมืองหลายๆคนในช่วงนี้ อพยพตัวเองไปอยู่ในชนบทอพยพตัวเองไปอยู่ในชานเมือง นั่นเป็นเพราะว่าเขารู้รสชาติอยู่แล้วว่าชีวิตในเมืองมันเป็นยังไงมันมีปัญหาอะไรบ้างปัญหารถติด ปัญหามลพิษมลภาวะ ปัญหาการแข่งขันการแย่งชิงกันในเมือง แย่งชิงเรื่องงานแย่งชิงเรื่องเงินต้องแข่งขันทุกอย่าง ความเห็นแก่ตัว ความเอื้อเฟื้อแบ่งปันเนี่ย มันหาไม่ได้ในเมือง แต่ความเห็นแก่ตัวการเอารัดเอาเปรียบมันมีเยอะมาก เขาอยู่ในเมืองเขาก็เลยรับรู้รสชาติของการใช้ชีวิตในเมือง เขามองว่าในเมืองเนี่ย การกินการอยู่มันช่างยาก ไม่มีเงินไม่อยู่ในอยู่ในเมืองไม่ได้ ไม่มีงานไม่มีเงิน อดตายแน่ถ้าอยู่ในเมืองเพราะฉะนั้นเขาก็เลยหา บั้นปลายชีวิต อพยพถิ่นฐานไปในเมืองและอาจจะให้ลูกหลานไปสร้างหลักสร้างฐานในชนบท ออกนอกเมือง เพื่อจะหาธรรมชาติ ไปอยู่ในชนบท นั่นเป็นเพราะว่า อาจจะมีเรื่องการสื่อสารการเดินทางในสมัยนี้มันง่ายได้ มีรถมีเครื่องบินเดินทางไม่กี่ชั่วโมงเนี่ยมันก็ไปอยู่ในที่ที่เขาต้องการได้การสื่อสารติดต่อคนในเมืองเนี่ยมันเป็นเรื่องง่ายได้แล้วสมัยนี้ มันก็เลยเอ่อเป็นช่องทางอย่างหนึ่งที่ผู้คนอยากจะอพยพอยากจะอพยพอยู่ในชนบทเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงนี้มันเหมือนกระแสของโลกมันตีกลับ ความเป็นเมืองเนี่ยผู้คนเริ่มไม่ชอบแล้ว ความเจริญความสะดวกสบายที่อยู่ในเมืองผู้คนเริ่มไม่ชอบแล้ว อยากจะไปหาธรรมชาตินั่นมนุษย์กำลังเอ่อเขากำลังจะบอกกับเราว่า เขาโหยหาธรรมชาติ อยากอยู่กับธรรมชาติ เพราะฉะนั้นคนในยุคนี้นะครับผมโดยเฉพาะคนในชนบทชนบทเนี่ยก็ยังมีความคิดแบบผมในสมัยที่ผมเป็นเด็กอยู่ แต่ผมไปรับรู้ ชีวิตในเมืองแล้วเนี่ย ไปรับความรสชาติความลำบากในเมืองไปรู้รสชาติการแข่งขันไปรู้รสชาติของการเอารัดเอาเปรียบในเมืองความเห็นแก่ตัวในเมืองแล้วเนี่ย ทำให้ผมได้รู้เลยว่า ในเมืองไม่ใช่เป็นที่น่าอยู่สำหรับผมอีกต่อไปเพราะฉะนั้น ผมมีทางเลือก ผมก็เลยมาอยู่ในชนบทอย่างทุกวันนี้ ชีวิตมัน มันดีขึ้น ในแง่จิตใจในเรื่องความเครียดในเรื่องเอ่อ เรื่องมลพิษมันแทบจะไม่มีเลย ถึงมีมันก็จะถูกบำบัดโดยธรรมชาติในสถานที่ที่เราอยู่เนี่ยมันหมดสิ้นโดยง่ายได้ มันไม่มีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า พอหน้าแล้งเนี่ย ในเมืองใหญ่ๆก็จะมีปัญหาฝุ่น พี เอ็ม แต่ในบ้านนอกเนี่ยมันไม่มีปัญหาเพราะว่าต้นไม้มันเยอะ มันบำบัดได้ มันถูกชะล้างได้ เพราะฉะนั้นธรรมชาติมันคือสิ่งที่มนุษย์ต้องการ เพื่อนๆที่กำลังอยู่ในช่วงตัดสินใจว่า เราจะเดินทางไปเส้นทางไหนดี แต่ต้องบอกก่อนนะครับผมคนที่จะมาอยู่ในชนบทคนที่จะมาอยู่ในบ้านนอกเนี่ยคุณต้องหาเส้นทางในการดำรงชีวิตที่พึ่งพาตัวเองได้ ทุกวันนี้เราเข้าใจนะครับผมว่า สังคมเมืองไทยเนี่ยมันโหดร้ายมากกว่าเดิม การเอารัดเอาเปรียบ การแข่งแย่งชิงดีชิงเด่นการ ใช้อำนาจในทางที่ผิดเนี่ยมันมีเยอะมาก ข้าราชการนักการเมืองกลุ่มทุนเนี่ย จับมือกัน ร่วมมือกันเพื่อที่จะกอบโกย กอบโกยเอารัดเอาเปรียบคนที่อยู่ระดับที่ต่ำกว่า โดยเฉพาะคนรากหญ้าที่มักจะไม่ค่อยมีโอกาส ไม่ค่อยส่งเสียงมีเสียงดังเท่าไหร่ เราจะถูกคนเหล่านี้เอาเปรียบมาก และนับวันมันยิ่งตระหนักขึ้น ถึงแม้ทุกวันนี้การตรวจสอบสื่อสารออนไลน์เนี่ย มันสามารถตรวจสอบได้ มันสามารถที่จะหาคนที่ทำความผิดได้มาอย่างง่ายได้ ไม่ต้องสืบสวนสอบสวนเหมือนสมัยเก่าแล้วไม่มีหลักฐานก็เอาผิดไม่ได้สมัยนี้มันง่ายมาก แต่ ยังมีกลุ่มคนกลุ่มนี้ โดยเฉพาะข้าราชการนักการเมืองกลุ่มทุนเนี่ยร่วมมือกันอยู่พอร่วมทุนกันมีอำนาจ ก็กอบโกยเพราะฉะนั้น ชีวิตมันโหดร้ายมากช่วงนี้เราใครที่ มีภูมิต้านทานตัวเองไม่ได้เนี่ยก็อาจจะแพ้ และก็ต้อง ยอมรับในสภาพที่ถูกคนถูกกดดันและข่มเหง เพราะฉะนั้น ถ้าเรามีทางเลือก เราจะเลือกเดินทางไหน แต่สำหรับตัวผมแล้ว ผมเลือกที่จะเดินทางในสายที่มันเรียบง่าย สายที่มีความเป็นอิสระในการใช้ชีวิตมากกว่า เส้นทางที่มันจะมีอาหารการกินที่อุดมสมบูรณ์โดยการผลิตด้วยตัวเราเอง เส้นทางที่ อยู่กับธรรมชาติอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนที่เรารักในสถานที่ที่มันปลอดภัย ไม่ว่าจะเกิด ปัญหาใดๆขึ้นมา อาหารแพงเศรษฐกิจไม่ดี เราหาเงินไม่ได้แต่เรามีสถานที่ที่เราผลิตอาหารได้เอง ผมว่ามันอยู่ในโซนที่ปลอดภัย มีหลุมหลบภัยที่ดีในการป้องกันภัย เอาไว้ให้ลูกให้หลาน แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดแบบไหน ในเมื่อกระแสมันตีกลับ เราจะเดินตามเส้นทางเดิมอยู่หรือเปล่า หรือเราจะกลับมา อยู่กับตัวเองที่ เป็นธรรมชาติสวัสดีครับ